กข้าวจัดเปนจัดซแก้าวโมันหนาวนี่ยคกับครับ่เอาบุได้เจบกระเพาะไม่ร้อนเลยซั่รนเจ็บจัดกล่องบัได้โต๊ะบังได้ฮึครับ 有、啊、哈。 <ส>กดมันตัม้มลุกเด้อได้มาสบายดีอย่าเอ่ยามาพบกับสองเฮตุ๖๘๘กับรายการฮาร์ดพาเบงเมื่อนี้มีพากันมากกดอ้วนเนะ <c oughs> าะจะบอกคอยน้อยนิดเลยคืนเน,นะาะกดอ้วนกดอ้วนดีเนาะไปไปเบงน้ำกัน

น,นี่มันเกาะใส่กดมันใส่เกาะใส่มันนักแต่กุ่งตั้งวันนี่โอ้โหม่นตก่อมันขาดจริงไม่ใช <tur> <rawd Moder> ่มันนมาจักแล้วเราบ่แล้วเราบ่อวอู้ส่วนนี้คือยูเนอสเก่นาะโอ้ยนี่สเก่าแนทางการ กอนอเบิงเดลอวะพ่องไ้วัหนงกเลยไปเรอวากินใตะว้อก่ามาลูกง่อก่ามาจนสิซน้อขาวจนสิ้ืทีขาวน่ะนว่าเต็นเนาะยังเต็นเนาะนี่พี่น้อง เห็ดแจวกินกับนีว่าฉันแต่ว่าต้องล่างให้มันสะอาดก่อนอนี่อหาหนามาล่างโดยเฉพาะทำความสะอาดก่อนให้ถือามาทำความสะอาดปลาสิจอามากนี่ไม<อ>่จอ่จอเดินว่าให้อันนั้นถือซุกะอันนั่นไม่ยัยกษิตื้อซำได้เลยพี่น,อน้องเลยเอาซำได ก็กุ้งดีสิเล้วเต็มมากแคนมันเดียวเ้าอาปลาบุญมี่ปลาบุญมี่ปลาปลาอะไรเนี่ยนี่ต้องคนเลิศโอ้โดดีดงโดดีดงดีบเรื่องเลิศแบบหลาโอ้ยเออเอ้ยเริ่มลงเลยเฮ็ดเลยลงเลยเรียบร้อยหอมกุ้ง เรียบรอยซิมโหลดเอาเสร็จเลยเราก็แกข้าจากเป็กจากไ้พี Anything ่น้องแก่ข้าวมีไปอยู่ที่โก็มันหนาวเนี่ยคะครับไบักกาดันัออ่นเอาบอดดัเจ็บกระเพาะันอมเหมอนส้นี่มันครือเ่าไ่น้องกุเต็บเต็จัดกล่องบางได้โอ้บาน่แต่กินหมดีฮะอือ ก็ครับเดี๋ยวครับอะเราบปกินบ่นไม่น้หอฉเด้อฉนะเอ้าไม่ไม่ไ่เ่เลกินโอ้เด้ครับอ้หัฟกลุ่มเน้ยเอะาเลยกันเกินได้บ่กินได้ัมันกินได้บ่ได้แ

ดีดีใุ่นไม่เลยเดี๋ยลาเล้วใช่จะหมดกระบอกจะแล้วนี่ดีดดู้องนีน่ดีดูนี่คัดคัดุดแล้วมันบดีะเอาคนันสาได้หลนีลดสคนมดซ้ำทุกเดอน่่ลมาจับแล้วมาแมเนีมาเด้อมาอ ืออย่างเขาไล่หนะด้านสำนินนี่ก็ได้ตามตัมดีอยู่เด็ดเด็ดเบื่องน่ละครับอันนี้อ่ะเฮ้ยพี่จะไปรับเสื่อมี่เมกี้ีเขาว่าเขาว่ามีแฟนแล้วบุญมีเอาเอามาใส่งูงูงูเาวนี่ขยันแต่เขาจิดว่นก็คือเขาจเดียวของเข้านะจะมีไหมนี่คร่บอก้โห อันว่าเลียวเ่านี่สองคนมาใช้น้ำกันนี่เด็กินหรือไงเอาหั่กับบะหมี่วัวหนไป้ัไปวอุนอย่ไปมันห่าแล้ไปมันวานเไปานนี่ยไปวานะกรตุกฟ้ากางไปไม่หอนแล้วโอ้เฮีน้เมนปบปังของคุณยนบารวเนเป็มันอยู่กลางดิมัอย่ามันเลือกมันอยู่กลางมันอยู่เลือกมีตัวใหญ่ด้อยู่ป่ะถ้ามีเวลาส่วนหันมาลกองมันมาถึง ตอนถิงจับจับเงี้ยงได้เน่เอามาเตไมเว้นนะเอาเยมาเอายเขาปลาเลยนะเีตีีโอ้ยพลาดเลยเอาหมอมานำนี่มันมีตะก้าหม้อบ่ตัวเด็ปลาลายเียนำบะกางเขาเขากัดแเขากัดแร้วเขาหิานเฮียอันนี้ขาเป็นกาอยู่คนตัวอ้าตมกา dạy em, nó là ba trăm độ, ngồi cái bữa ẩn buồn này, mày lướt mày lướt, có đam, má quả cam, kẻ nào thế, mày bọc mì nữa, lúng yêu này, yêu này, ẩn nào lại, ăn, à, này chơi nào kinh này ได้ได้แด้วพี like, ่น้องตะเวนคอยแล้วขอกับใจได้พี nee ่น้องดิผมได้ขับเบิ่ง hmm. กับกดอันนั้นนิ้วโป้ในซี่เองนะแท้ในเด้อพี่น้องจีหมื่นอาพ่อได้เฮ็ดลงเห็นไหมหมื่นอาว่างโปรแกรมกันไหมเลยเดบ้าเอาชิมไปยังเอาชิมากินมากหมื่นอาเอาชิมาเฮ็ดแบบว่ามากินข้าวปลาพี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวว่าออมมี่ออมมี่อุ้งชั่งนี่แหละบายบาย chặt <laughs> chẽ yep, yep.